もうちょっとね、うん。もうちょっとしたら始まる。ドーン記号が出てきたら。あ、始まった。らそこだもん、ね。あそこか。行、うん、きます。 ขากลับนะคะก็จะเป็นเพลงท่อนท่อนล่างนะอีกท่อนหนึ่งเมื่อกี้นี้ขาขึ้นเนี่ยจะเป็นท่อนแรกนะคะขาลงก็จะเป็นอีกท่อนหลังนะ จะมีตัวโน้ตอะตัวโน้ตอยู่ตรงถนนนั่นนะคะพอถึงตัวโน้นนี่แล้วอ่ะก็จะมีเพลงเริ่ม จากที่ฝนตกไปสองสามอาทิตย์น่ะสามอาทิตย์ติดติดกันเลยนะคะก็ได้เห็นฟูจิซังแล้วะคะ่ะเมฆตลกตีเที่ยวพิพิธภัณฑ์หินนะคะเห็นจากฟูจิซัง

これはこれは <laughs> 作り物作り物これは本物 <laughs> これも本物かダイノサウ。<laughs> นชิแม็กมากลาวานะ้อโยกังจุเคลาวานะคะจากฟูจิซัง เดวกันกับก,กเหนลาว,วาที่มันแข็งนะแข็งตัวแล้วอะนะ ね、ある。<ん>どう。ビリビリする。ビリビリ。ビリビリ。うん。ビリビリするだって。なんない。何もなんの。なの <laughs> 私やってみる。本当な。ちょっと、なんか。涼しい。ソソ風を感じる。うん。本当。

ชิตน,น,นินเซมโบある。ะะเいない。<c oughs> เหมือนใครเอาพัดลมแบบมาพัดเบาๆอะ่ะเนื้อเ <c oughs> ห็นแบบต่างๆนะคะที่เขาไปทำอัญมณีเพื่อนๆเจอที่ฟูจิเยอะเลยอะ่ะเนี่ยค่ะแต่อันจังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะว่าแบบไหนมันอะไรนะ ไม่ค่อยชำนาญเรื่องหินเท่าไหร่นะคะก็จะมีแบบพวกอะไรนะพลอยก็มีนะพลอยแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมันยังไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะคะมีพวกหยกมีพวกพลอยอะไรพวกเนี้ยนะ,ะสีต่างๆนะคะว่านี้อะไรเนี่ยสวยอเียอะสีสวยนะเนี่ย